สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านแสงทองอิเล็คทริกไบค์บุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวรถรุ่น SCB Tri 05 นะคะ ค่ะสำหรับสเปครถคันนี้นะคะ สเปคมอเตอร์จะอยู่ที่ 48 โวลต์นะคะ 800 วัตต์นะคะ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 48 โวลต์นะคะ 20 แอมป์ทั้งคันนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 200 กิโลกรัมนะคะ ส่วนความเร็วบวกระยะทางนะคะ สามารถวิ่งได้ 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะ มาดูออปชันกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะ สามารถบอกแบตเตอรี่นะคะ ความเร็วแล้วก็ระยะทางโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี ปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะคะ ปุ่มปรับระดับความเร็ว3ระดับนะคะ แล้วก็จะมีเปิดสวิตช์เปิดปิดไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็จะมีระบบแตรนะคะ ค่ะ ส่วนระบบเบรกนะคะ จะมีเบรกมือนะคะ นี่นะคะ เบรกมือแล้วก็เพิ่มเติมเบรกเท้ามาด้วยค่ะ ส่วนระบบเปิดนะคะ ก็จะมี สวิตช์กุญแจนะคะ รีโมท แล้วก็คีย์การ์ดนะคะ ค่ะ ถ้าเราจะเปิดด้วยคีย์การ์ดนะคะ ก็สามารถปิดด้วยคีย์การ์ดเช่นกัน ค่ะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะที่นั่งนะคะ ก็จะมีเบาะคนขับตรงนี้นะคะ แล้วก็เบาะคนซ้อนสามารถนั่งได้2คนนะคะ ตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นกระบะนะคะ สามารถไว้ของนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรจุของได้เยอะมากมายเลยนะคะ ถ้าเราจะปิดเราก็ต้องปิดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับราคาน้องนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 42,500 บาทนะคะ ตอนนี้จัดโปรนะคะ ลดเหลือ 33,900 บาทไปเลยค่ะ ค่ะ ส่วนการรับประกันนะคะ รับประกัน ดูแลถึงบ้านนะคะ 1 ปี แบตเตอรี่บวกเครื่องชาร์จนะคะ ก็จะรับประกัน 6 เดือนนะคะ แล้วก็ระบบมอเตอร์นะคะ เป็น 2 ปีไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คลิกที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านบนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ